สวยมากตรงเนี้ย
ตอนนี้มันสว่างอะนะ เอาอย่างนี้นะ
ครบแล้วมันจะ20อะไรมันโดนมา13นี่หรอ
หืม
เนี่ย13นี่เนี่ย ครบแล้ว13จุด ใช่ไหมพี่
เมื่อกี้นี่12 12ไอ้นั่น13แต่พี่ไม่ได้ถ่ายมาแล้วล่ะ
13จุดไหมฮะ
พี่
เนี่ย13จุดก็ครบแล้วเนี่ย ตามชีวิตผ่าน
ได้บรรยากาศป่าดงดิบเลย แบบทไวไลท์ในต้นเนี้ยจ๋าเลื้อยขึ้นไปข้างบนให้หน่อย